สวัสดีครับเพื่อนๆผมรวมมิตรฟาร์มนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ นี่ครับ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้เมื่อวานนะครับ หัวเชื้อประมาณสัก อันนี้หัวเชื้อประมาณสักลิตรหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า ผสมไข่ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ หยุด นี่นะครับ ทำไว้เมื่อวานอันนี้ก็ประมาณลิตรกว่าๆใส่น้ำประมาณแค่นี้นะครับหัวแม่โป้งผมนะครับแล้วก็ผสมหัวเชื้อไป ใส่ ให้มันเกือบเต็มนะครับมีนิดนึงช่องเว้น ให้มันเป็น แก๊ส อันนี้ก็ใส่ไข่ผสม ผงชูรสแล้วก็ กะปิน้ำปลา ไข่1ฟองนะครับผงชูรส1ช้อน ปลา1ช้อนกะปิครึ่งช้อนนะฮะ ตีเข้ากันแต่ว่าใส่ในเนี้ยผสมกันเสร็จแล้วใส่ในเนี้ย ประมาณ1ช้อนถึง2ช้อนแค่นี้พอนะครับอย่าเยอะนะครับ นี่นะ เขย่าทุกวันนะครับ มีเวลาเขย่าตอนไหนก็เขย่าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะขวดขุ่นหน่อยนะฮะ ปึ๊บนี่ เขย่าให้มันเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนตีน้ำให้มันเป็น คนให้มันเข้ากันนะฮะ นี่อันนี้ใช้ไปแล้วเมื่อวาน รดน้ำมะนาวฮะ ไอ้นี้อีกประมาณสัก2อาทิตย์นะฮะสีมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ด้วย เผอิญถังแบบนี้ หายากมากเลยผมต้องปั่นจักรยานไปหาเก็บข้างทางนะครับ เพราะว่าที่บ้านผม <laughs> ไม่ได้ใช้ เลยทำอันนี้อีกประมาณ3อาทิตย์ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย3อาทิตย์ใช้ได้เลยนะครับ มันเป็นปุ๊บเราก็3อาทิตย์4อาทิตย์ประมาณ4อาทิตย์เราก็ใช้ได้เลยนะฮะ ผสมตามอัตราส่วน สมมุติว่าน้ำ5ลิตร เราก็ใส่ประมาณ1ขวดกาแฟนะครับหัวเชื้อตัวนี้มันตอนแรกมันไม่ได้เป็นหัวเชื้อหรอก มันเป็นแค่ปุ๋ยธรรมดาแต่ถ้าเราเก็บไว้นานๆปุ๊บมันจะเป็นหัวเชื้อนะครับ ประมาณสัก3เดือนขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นหัวเชื้อทันที เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าทำแล้วจะขยายได้เรื่อยๆ ใช้ได้ตลอดเลยนะครับ นี่ นะครับ เป็นปุ๋ยที่ ต้นทุนประหยัดมากนะครับ ไข่1ฟอง ผงชูรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อนกะปิครึ่งช้อนผสมด้วยกันนะฮะ ที่สำคัญถ้าใครอยากใส่เปลือกไข่ก็ใส่ได้นะครับ ก็สามารถใส่ได้ปกติแล้วผมก็ใส่นะครับเปลือกไข่
ใส่แบบไหนเปลือกไข่
ตำให้ละเอียด ตำเปลือกไข่ให้ละเอียดปุ๊บก็ ผสมให้เข้ากันกับ ไข่พวกไอ้ กะปิน้ำปลาผงชูรสนะ ตีเข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ พอเราใส่ไปในขวด หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ส่วนไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้ผมจะใส่เยอะหน่อยประมาณสักเกือบ10ช้อนนะครับเนี่ย ตัวนี้ผมใส่เกือบ10ช้อนแล้วก็หัวเชื้อไปอีก น้ำประมาณแค่นี้นะฮะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อไปอีกประมาณแค่นี้น้ำประมาณแค่นี้แล้วก็ใส่หัวเชื้อให้เต็มขนาดนี้ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แต่ ที่สำคัญสุดนะสูตรนี้สูตรใหม่เลยนะครับ เอาน้ำซุปต้มกระดูกนะครับสุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ เอาน้ำซุปนี่ครับไม่ต้องใช้น้ำ ประปาน้ำอะไรเนี่ยนะถ้าเรามีน้ำซุปต้มกระดูกนะฮะ น้ำแกงจืดพวกนี้นะครับ สุดยอดมากเลยครับ เชื่อผมได้รับประกัน 100%
เสียงวิ่งแต่ดัง
นะครับ ผมรวมมิตรฟาร์มครับก็ จะพาท่านผู้ชมจะไปชมอีกมุมหนึ่งของตลาดต้นไม้ที่ผมได้ ไปถ่ายมานะครับวันนี้ไปซื้อต้นไม้มานะครับ อาจจะไม่มีคำบรรยายนะครับเพราะว่าผมแอบถ่ายเขานะครับ น่ารักมากเลยนิสัยผม แอบถ่ายเขานะแต่เจ้าของก็ใจดีนะให้ถ่ายนะฮะ ครับผมก็ จบตามคลิปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วแกก็หา
ครับ นี่คือบรรยากาศของ สวนที่บางบัวทองนะครับ ผมได้ไปถ่ายทำมานะฮะแล้วก็
แล้วเราก็เดินวัวทั่วเลย
มีเยอะนะครับ มีถึงประมาณสัก8 ซอยฮะ ร่มรื่นมากน่าเดินนะครับ ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับราคาก็กันเองกันเอง ส่วนต้นไม้ที่อยู่ในร้านนี้ก็สวยงามครับ ราคาก็แพง ก็ กีโตโมเนาะก็ต้องบรรยายคลาไห
โอ้บ่ไม่บานบ่บาน
สวยไหมครับอันนี้คือโชค9ชั้นนะครับ
แต่เรามันนี่คนนี้เนาะ
โชค9ชั้นสวยมากเลยนะครับ
ทำไมโอ้บ่ไม่บานบ่บาน
ตอนเจ็บตัวเจ็บ
สวยงามตามท้องเรื่อง เห็นไหมครับท่านผู้ชม ภาพสวยงามนะครับ มีโอกาสหน้าจะไปถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ คุณครับ
เนี่ยโชคเก้าชั้นต้นนี้ก็ประมาณที่ 1,000 กว่าบาทนะครับ
อันนี้ ไอ้ที่หยิบอยู่นี่ชื่อพันธุ์อะไรครับ
โชคเก้าชั้นค่ะ
อันนี้ต้นละ
โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้นใบยักษ์ใบด่าง
200 นี่ฮะแค่นี้ฮะ200อันนี้พันกว่า 1,500 ต่อได้หรือ 1,200นะครับ
อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับคนละอย่างกันเนาะ
ต้นใหญ่จ้ะ
ราคามาตรฐานทุกร้านราคาเหมือนกันหมดเลยเหมือนเตรียมกันมาเลยนะครับ
โชคเก้าชั้น
ไม่ใช่ค่ะคนซื้อ
สวยไหมครับใบด่างด้วย
ถามว่าเอาจะไปขาย บ้านหนูก็ปลูก สวยค่ะหนู
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยู่บางบัวทองนะครับเลยโลตัสไปนะครับ
ชั้น
ชื่อซอยอะไรนะก็ไปในซอยครับเยอะแยะเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่อะคะพี่
คนขายกันเองกันเอง
อันไหนจ้ะพี่
เนี่ยค่ะ
อ๋อพวกนั้น1,500คิด 1,200 ให้เลยให้คุณนายจ้ะ
ที่จริงผมก็อยากได้ต้นนี้นะครับแต่ว่าเผอิญ
คนขาย
ยังคิดอยู่ว่าซื้อไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้หมายถึงว่า มันเอาไปกินไม่ได้เอาไปทานไม่ได้ก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้เงินเต็มกระเป๋านะครับ ต้นนี้
เดี๋ยวค่ะ
เขาได้1,200 ค่ะ
ชื่อแต่ละชื่อนี่โหสุด